กัดขึ้นมานี่
เอาไง อุ้ย
ต้องปล่อยอ่ะ
ใช่เลย
ใช่ ถ้ากัด
เอาดิ
ว่าแล้ว
อุ้ย มันไม่กัดเหรอ
มันไม่เอาเหยื่อลงไปเหยื่อมันยังไม่รู้สึกว่าลงไปเลยมันกัดไปโดนไม่เห็นเหรอ
อุ้ยตัวใหญ่อะนะ ตัวใหญ่อะนะ
ไม่ก็ยังว่าอยู่มันจะเอายังไงเอาไม่ได้
เชี่ยตัวยังใหญ่เลยอะไม้แรกเลยอะ เสียงก็ปุ๊บ เธอระวังน้ำ ค่อยๆค่อยๆตรงนั้นแหละพอแล้วแน่นอน
คือเข้าใจไหมว่าถ้าวัดไปเนี่ยงานงอกแน่นอนเอาไม่ได้
หูย ตัวใหญ่มาก
ยกออกไหม ดูดิเนี่ย เกี่ยวเยอะ เนี่ยอยู่เนี้ยเต็มเลยเนี่ยปลาเฮ้ย
อุ้ยได้แล้ววะ อุ้ยเธอมา
ได้เฉย
เฮียแต่จะเอาขึ้นยังไง
ก็ใช่ไง
โอ้โหติดหญ้า
ติดหญ้านี่เห็นไหมว่ามันเอาไม่ได้
รักษาปลาอยู่ไง ลงไม่ไหว
ต้องสละแล้วแหละ เฮ้ย
เอ้ยยังอยู่
อ้าวหลุดไปแล้วมั้งน่ะ อ้าว
หลุดจ้ะ
มันติดเนี่ยติดกิ่งไม้เนี่ยเมื่อกี้พยายามงัดแล้วไม่อยู่อ่ะ ไม่ได้หรอก ขาดไปแล้ว ทะเล ยังมีเขาแต่ในใจเราอ่ะ มีแต่เธอนะ อ๋อเหอเธอ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เน่
โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เอาไปตกปลาดีกว่าเอาวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ตกปลาดิ
อ๋อปลาอะไร
มาแก้แค้น
อืม
คือเมื่อวานเนี้ยอุปกรณ์ไม่พร้อม
อืม
คือตั้งใจจะมาตกปลาช่อน แต่ที่ไหนได้
แต่ อืม
ชะโดเพียบเลย
เออ
โหเสียดาย วันหลุดนี่ ไปแวะซื้อมาเรียบร้อย
อืมทำไมต้องไปแวะซื้อของตัวเองก็มี
ไม่ได้เอามาดิ
อ๋อลืม
ปกติตกแต่ปลาช่อนเอาแค่ใหญ่สุด
อืม
PE 2แต่ไม่ได้พกสาย
อืม
PE 3มาเลยไง
อืม
ก็เลยไปแวะซื้อที่ร้านงงไหม
อืม
เจ้าของแบรนด์ไปซื้อสาย PE ตัวเองยังติดอยู่เลยในราคาเนี่ย
สินค้าตัวเอง เออ
290 บาท
เออ
150 เมตรนะจ๊ะ
อืม
ม้วนเดี่ยว อ่ะสำหรับตกชะโดแล้วก็ เปลี่ยนสายช็อคด้วยสายช็อค
อืม
50 ปอนด์
อืม
ส่วนคันนะคะ ขยับมาเป็น 10 25 O2 Plus Hardcore เหมือนเดิมเอาเวทตกชะโดอันนี้
อ่า อืม
ไป จะได้หรือเปล่าผมไม่รู้
อืม
ไม่มั่นใจเลยอ่ะมันจะกัดหรือเปล่าเนี่ยแหละ
นั่นน่ะดิ
โหเซ็งเลยโอ้โหเธอ เจ็บจี๊ด แวะก่อน
อืม
แวะตรงนี้ก่อนหน้าท่อไม่รู้มีตัวหรือเปล่า
เนี่ย FC เขาถาม ว่าหายไปไหนมาคลิปตกปลาใหม่ๆไม่ค่อยมีเลย
อ๋อ
เขาสงสัยกันมา
ไม่สบาย
ไม่สบาย
เสียงดิ
เออ นั่นแหละเป็นหวัด
ใช่ ช่วงเนี้ยอากาศ ร้อนจัด
อืม
คือเอาตรงนะไม่อยากออกไปไหนเลย
เนี่ยดูตอนนี้ดิ5 โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงรู้ไหม5 โมงเย็นแล้วเนี่ย
ดูแดดดิ สุด
หลังไหม้แล้วเนี่ย
เออ
ช่วงนี้อากาศร้อนก็ต้อง save ตัวเองหน่อย
อืม
ยังไม่หายดีหรอกแต่ ก็ต้องมานะ
นะ FC เนี่ย
เดี๋ยว FC คิดถึง
เออเดี๋ยวลืมหน้าลืมตาเมมี่หมด อ่ะ
เอาโหเสือเงียบปิ๊บไปเถอะ
<laughs> ไป
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
เออ
นี่ ว้าย รอด มาตามมาทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหมาย
ไหน นี่
เป็นไง เฮ้ย ตรงนี้มันติดกะอะไร เป็นคลองเหรอ
คลองมาจากแม่น้ำสะแกกัง
คือหมายแถวเนี้ยมันติดแม่น้ำหมดเลย
อืม
คือเมื่อก่อนตรงเนี้ย น้ำท่วมเต็มนี่เลยมั้งใช่ปะ
ใช่
แล้วนี่คือแบบ พอน้ำมันลดแล้วมันจะเป็นสภาพแบบนี้เลยอะ เดินก็ไม่ได้
อืม
จะเอาเรือลงก็ไม่ได้
ต้องใช้ความพยายามขั้นสุด
ต้องแบบว่าหาช่องเอาอะ
อืม
จริง โอ้ย แดด
อืม
เหนื่อย
ดู
แสงแดดที่แยงตา
อืม
ยังไม่เท่าสายตาที่แยงใส โอ้โหซา หวานเจี๊ยบ
เสียงเป็นไรอะ
เสียงมันจะขึ้นจมูกหน่อย
อ๋อ
นี่เป็นหวัดมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย
เออ
มาเพื่อทำคอนเทนต์เลยเนี่ย
อืม
ถ้าไม่กลับก็ต้องรอเวลาที่มันกลับตอนเย็น
ยังไม่เย็นเท่าไหร่
สวย ใช่ตกใจเลย ลิ้มนะ เห็นเปล่า
มันปุ๊บตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะแต่ได้ยินเสียงอยู่ <laughs> ตากล้องหลบปุ๊บเลย ขาขาด
อันนี้เตะแก้คันนะ กัดขาขาดอะ โหดแท้วะ
เมื่อกี้วัดไม่ขึ้นเหรอ มันยืนลำบากไง
ไม่มันไม่อมมันกัดขาอย่างเดียวไม่เห็นเหรอ
อ๋อ กัดขาอย่างเดียว อีกแล้ว
เหมือนไอ้ช่อนเลยเมื่อกี้ โอ้โหเธอ
เป็นไง
เจ็บจี๊ด
เป็นไง
เจ็บจี๊ด
กัดอยู่ข้างใน
เด็กใต้นี่
เด็กใต้หรือ
ตอนนี้แม่ สำเนียงใต้นี่
เด็กใต้ปะนี่
เด็กคนใต้เหรอ คนใต้เหรอ
คนใต้
คนจังหวัดอะไร
จังหวัดอยู่ได้แล้วนี่ครับเจ๊ กระบี่
กระบี่เหรอ
อ่ะ
เจอคนไตเฮ้ย
คนใต้
สำเนียงไงวะ
คนใต้
เจอคนใต้เจอคนใต้อะ
จะจมอีกไหม อย่าให้มันติดอย่าให้มันติด อย่าให้มันติดอย่าให้มันติด
งัดงัด หุ้ย ติดอีกแล้ว เฮ้ยมาปะวะ
มาปะได้ปะงามล่างนี้เธอล่างนี้ ล่างนี้ไม่หลุดเนาะ
อุ้ย โอ้ย ไม่ติดไม่ตอนแล้วอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ลากมาเธอลากมาลากมา
อยู่ปะ
อยู่ดิ
คือมันติดตรงเนี้ย เข้าไปในร่องนี้อุตส่าห์งัดมาแล้วว่ะ
เอาไงดีวะ
เหี้ยแหละเอาไงดี ลงเหรอลึกปะ เธอต้องลงแล้วแหละ อุ้ย
โอ้
ถ่ายดิ อุ้ยมันงัดไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ
อืม
1 2 3งัดแล้วนะ
เออ
โอ้โห
เอาวะขึ้นมา
โอ้โห
เร็วขึ้นมา
ตอนแรกก็ลุ้นอยู่มันจะขึ้นไหมโอ้โห
เออเอามาขึ้นอีก
เดี๋ยว
เร็ว
นี่ ยกเลย
โอ้ย
โอ้โห
อ่ะ
แล้วเมมี่ก็ทำสำเร็จ
ไปข้างบนไปข้างบนดีกว่าเธอ
หุย รู้ป่ะทำไมไม่หลุดนี่ดูตัวเบ็ดเข้าข้างแก้ม เด็กตกปลาแอร์ไลน์ครับ
นั่นนะ เขาข้างแก้มนี่
เด็กตกปลาแอร์ไลน์หูยซัดทีเดียว
แนว
ตัวนี้มีคนเขาขอ
อืม นาที
อะไรนะ คนพาเข้าหมาย
คนมาเข้ามาคนเดิมคนดีคนเดิม
เขาบอกว่า <laughs> ถ้าได้ปลาเอาไปให้ด้วยเขาบอกจะไปทำลวกจิ้มโอเค
จัดไป
เป็นไงอะ
อืม
ไปเปลี่ยนมายกชุด สาย PE3 ฮอกอายเมมี่
งัดขึ้นเลย
สุดยอด
อืม
แล้วคันเป็นไงอะ
เนอะ
ยกขึ้นเลยเมื่อกี้ ดูดิชะโด
นี่
2-3 โลยกสบายเลย คันนี้นะคะ O2 Plus Hardcore นะคะ 10 25สำหรับงานปลาชะโดนะ
อืม อืม
ตัวนี้บุกป่าฝ่าดงไม่ต้องกลัวหัก
อืม
Hardcore สมชื่อแต่ถึงคันจะหักนะเขาก็รับเคลมด้วยนะ
อืม
รับเคลม 50% ถ้าใครชอบแบบ
อ่า
hardcore แบบงัดโหดๆวัดโหดๆแบบนี้นะไปหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านค่ะ
อืม อ่า อืม
โอ้โหเซอร์
โอ้ยพอเถอะ
เหรอ <laughs> เยอะไปไง
เออ หวานเจี๊ยบทั้งคลิป
<laughs> จริงๆอ่ะมันเป็นเคสนะเขาไม่ให้สั่งปลาก่อนมาตก
อืมทำไม อ๋อ
รู้ป่ะ
อืม
แล้วมันจะไม่ได้ปลา
นี่
แต่
ทำลายเคสซะแล้ว <laughs>
เอาจริงว่ามันเกี่ยวไหม ทุกคนว่าเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวหรอก
ใช่ไหม
ใช่ นี่ โอ้โหเธอ
หวานเจี๊ยบลวกจิ้ม
<laughs>
เฮ้มาแล้วเขาสั่งปลาไว้
2 โลได้เลย
มา2 โลนะ
คนพาเข้าหมาย
เอ้ยไปแก้แค้นจนสำเร็จอ่ะ
เออ เออ
เนี่ยเอาไปทำอะไรกินเนี่ย
ลวกไหม
ลวกจิ้มเหรอ
เอาละเรื่องอยู่นี่นานไหมล่ะเดี๋ยวเรามาทำมา
เฮ้ยพูดเล่นทำให้กินเลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปทำมาดีกว่า
เอาจัดไปดิรออะไรอ่ะนี่ไปหั่นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
อืม
ชะโดตัวที่เราตกได้ไม่น่าเชื่อว่า2 โล
อืม
เห็นมีแค่นี้หนักอะเนี่ย
เออ
ลองยก ลองจับยกหนักไหม
โอ้เนื้อแน่นตับ
เนาะ
หนักดีคนทำมา
อันนี้ต้องเป็นโลอะเนี่ย
เออ
ไม่รวมหัวไม่รวมไส้
เออ
เราเก็บส่วนหัวกับไส้เอาไว้ทำอะไร
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำต้มยำบอกว่าต้มยำ
เอาทำอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับทำได้อย่างเดียวแล้วตอนนี้
ต้มยำเด็ดสุดแต่เนื้อเราจะมาลวกจิ้ม
เออ นี่
นิมนต์ค่ะหลวงพี่
ลวกจิ้มปลา 2 โล
หลวงพี่นั่งเลยค่ะ
เดี๋ยว
หลวงพี่นิมนต์ค่ะ
มันยังนิ่มอยู่
โอมากาเซ มีพยาธิปะ
ไม่มีหรอก
ว่า ไม่ถ้ากินสดอะ
ไม่น่ามีนะผมว่า
ว่ามีพยาธิไหม
มีหรอก
ถ้าปลาที่พยาธิเยอะเป็นปลาพวกปลาเกล็ดจายนะปลาตะโกปลากระมังนั่นน่ะอันนั้นพวกนั้นพยาธิเยอะ
นี่ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
แต่พวกนี้เกล็ดมันหนา
ก็อาจจะมีนะ
แต่ลวกดีกว่าปลอดภัย
แต่ลวกดีกว่า แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
นี่นานนะ
เด้ง
เด้งเด้ง
เนื้อเด้ง
โอ้เธอดิ
โหเธอหวานเจี๊ยบ ฉันเลย ยังไม่เขา เอาใหม่ได้ปะ ฉันเลย ยังมีเขา
เธอขับทำไมเล่า
ฉันเลย ยังมีเขาแต่ในใจเราอะ มีแต่เธอนะ ไม่ให้ฉันขำแต่เธอขำทำไมอะ
เธอก็ยังขับดิ